สวัสดีครับ
ว่างเนาะจ้าเนาะ
ว่างอยู่ครับว่างอยู่
โอ้ใครแน่มื้อนี้เวลาตรงกันเนาะ
เป็นจังได๋มาบ่ทั้งปุด
โอ้ยอย่าว่าเถาะหมานบ่ทั้งผุ่น
คือกันเหรอครับ
โอ้ยให้03ออก02เนาะ
ครับผมมันผิดแต้มผิดแต้มอยู่นี่
อันนั้นเป็นจังไดฝันหยังบ่งวดนี้
มันฝันอยู่ครับแต่มันฝันแบบนั่นแหมมันฝันว่าได้เก็บตังค์เหรียญ5กับเหรียญ10แหม
เอ้า เก็บ
มันเกี่ยวกับเลขบ่บุแต่ว่าผมก็ว่ามันนั่นก็ร้องไปอย่างแหละถ้ามันนั่นเนาะฝัน
จ้ะก็ความฝันเนาะเอาบ่เป็นหยังเฮามาสูตรเมื่อในสูตรโค้งสุดท้ายเฮาโลดเนาะ
ครับผม
ไว้สูตรเฮาวันที่16ตุลาคม2566จ้า
เลขติดนะครับบนครับติดบน
เลขติดบนมี6มี7มี8เป็นบ่จ้า
แม่นครับ
จ้า
เอาตัววิ่งมาใส่ครับตัววิ่ง
จ้าเลขวิ่งบัดนี้
0กับ1ครับ
0กับ1จ้า
นะครับเด้อแต่ว่ามันตามที่จริงอะมันจะได้9หางผมตัดออกตัด2ออกถ้าอะไรมัก2เอา2มาใส่นะครับ
จ้า
มันสิแบบ3โตเนี่ยมันจะได้9หางนะครับ
ค่ะ
หลักหน่วยเนี่ยมันสิได้0
มี0
มี1มี2
มี1มี2
ครับหลัก10มันจะได้6 7 8
6 7 8หลัก10จ้า
ครับผมเลยจับให้แค่นี่ผมตัด2ออกเพราะ2มันจะไปอยู่หลักร้อยเลยพวกผมว่า
จ้า
จับคู่เลยเนาะ
ค่ะ
71ครับ
71
70
70
เอาตัวนี้มันกลับกันแน่นะครับเด้อ
จ้า
16
16
81
81
ครับผมนี่สี่หางเลยเหรอครับ
จ้ามีสี่หางเนาะ
ครับผมเอา3ตัว
3ตัวจ้า
6 7 1
6 7 1
8 1 6
8 1 6
มี270ครับ
2 7 0
ครับเอา3หางสักนี่ล่ะเอามันเน้นๆล้น
จ้า เน้นๆรถเนาะอันเลข2ตัวนี่มี4หางเลข3ตัวนี่มี3หางเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาล่าง
ล่างจ้า
ติดล่างมี0 มี 3
มี 0 มี3
มี8
มี8
ตัววิ่ง
ตัววิ่งจ้า
5กับ7ครับ
5กับ7
จับคู่
จับคู่
05
05
85
85
ตัวกัน7 27
27
37
37
ครับให้วิ่งห่างกับ7นะครับเด้อล่าง
จ้า 5 กับ 7ฟันไปที่5กันเน้นๆกับ05กับ85เนาะ
เน้นไปที่ 5 แมนครับ
จ้าตัวกันกับ2หาง27กับ37
ครับผมครับผม
8558นี่รู้สึกว่าซื้อยากอยู่เด้อเนาะเลขตัวนี้งวดใดก็ได้
<laughs> ครับ
เป็นตลอดงวดเลขงวดนี้ซื้อยาก
ทั้งปีเลย
แม่นต้องไปหาจับฉลากไว้ใน05กับ85นี่ หาจับฉลากกินแบ่งไว้
ครับก็
เนาะ
เน้น05แล้วครับหลายๆ
เน้น05หลายๆต่อยกลับไว้แน่จักหน่อยแม่นบ่
ครับ ก็กลับไปเนี่ยนะครับกลับน้ำครับกลับน้ำ
จ้าทุกอย่างแล้วก็สูตรหวยคำนวณเนาะกลับไปนำแน่บ่มีไผรู้เนาะจ้าเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับมันอาจจะนั่นแต่ว่าให้ตัวเน้นๆกับเขาแบบตับมักกับ ตัก
จ้าเลขหวยซองนี่จ้าได้บ่
หวยซองเพิ่น ให้15มาเด้อ
15
ครับครับ15แล้วก็25นะครับ
15กับ25
ครับผมล่างสองหาง
คือเพิ่นฟันลาง
ครับผมบนเนี่ยเพิ่นให้ไอ้290นะครับเด้อ
290
ครับหางเดียว
หางเดียวใต้ให้ตัดเลน
ครับผม
โอ้จ้าเอ๊ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาหน่อยอยู่เด้เนาะ
ครับผมแต่ว่ามันสีจังใดกะลองเบิ่งเนาะค่ามันเข่าค่ามันนั่น
เอามันก็สิ อันทางเซียนให้05แต่ว่าหวยซองเพิ่นมาให้15มันก็สิใกล้ๆกันนี่ตัวขึ้นแต้มลงแต้มลงนี่ตัว
มันก็ใกล้ครับผม
ก็บ่แน่เดะล่ะเนาะ
กะครับกะ
เลขงามคักอยู่ในใจนี่ไปหาต่อยตัวใดไว้แล้วเนี่ยทางเซียนน่ะ
รูดไว้แล้วครับทั้ง 15ทั้ง05แล้วครับทั้ง 85แล้วผมมัก
รูดไว้ รูดไว้แสดง โอ
ผม้เน้น5
โอ้แสดงว่าไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ตัวนี้ มันก็เข้าเก็บกันพอดีตัวนี้รูดหานี่15
ครับผม
25 05 85นี่แหมเนาะ
ครับ แม่นครับ
กับนั่นล่ะก็ให้โชคให้มานำกันเนาะงวดนี้ก็ได้ใกล้จ่อสิออกพรรษาใกล้สิบุญกฐินแล้ว
ครับ ใกล้เสียออกต้นครับผม
แม่นออกพรรษากับบุญกฐินเนาะพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ครับผู้ใดบ่มักไอ้นี่ก็ถ้ามีตัวใดก็มาใส่นี่แหละครับ5กับ7นะแต่ว่าให้เน้นไปที่5นะครับเด้อ
โอ้คือลางนี่มักแฮงคือหานี่มาแท้ๆล่ะมาเห็นแท้ๆล่ะ
ครับผม เน้นเลย05ตัวเดียวเนี่ยครับ
มัก05กับ85เนี่ย85ก็มักอยู่เด้ แต่ว่าจะมันสิซื้อได้บ่
ครับผม 85 กับมันเป็นตัวร่องนะครับ
จ้า เอาก็
แต่ว่าก็ให้เน้นนี่ละ05กับ2เอ้ยกับ85
จ้าจ้าผู้ใดทุนน้อยหนักๆก็คือ05
สามตัวกันละนี่แหละครับ ถึงสามหางนั่นแหละ
เนี่ย จ้าเน้นๆทั้งสามหางสามตัว
มัน ครับผม
จ้าเทิงๆก็เน้น71กับ70แต่ว่ากันไว้16กับ81แม่นบ่จ้า
ครับผมถ้ามีนั่นก็เอา16น้ำนี่นะครับ6น้ำ
จ้า
เพราะว่าเลขเด่นมันสามตัวนี่เลขไอ้ติดมันสามตัวนี่มันต้องมาตัวหนึ่งจนได้ครับถ้าเขาเอาเลขวิ่งไปซดมันถึงนะ
จ้า
ครับผม
เอาจอบซ้อมเบิ่งสำหรับผู้ใดก็ได้แต่ว่ากันมักหวยซองก็จัดหวยซองเนาะ แต่ว่าของเซียนนี่ก็ถือว่าน้อยหางตัดบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ตัวเน้นๆก็ได้กันผู้ใดทุนน้อยเนาะ
ครับผม แม่นครับ
จ้า นี่
ตัวที่บ่เน้นเขาก็ซื้อน้อยๆจังซี่ครับถ้าเขาบ่นั่นถ้ามันไปออกมันก็บ่ได้ทุนขึ้นจังซี่นะครับ
จ้า แม่นอยู่ค่ะเนาะ โอ้ให้กลับ6116
ครับให้กลับน้ำแน่ให้กลับได้
แสดง แสดงว่ามันชนกัน
ครับถ้ามัก61จังซี่ถ้ามัก61สิเขาก็กลับท่อกันนั่นล่ะเพราะว่า 6116เพราะว่า6มันซนอยู่หลักหน่วยน้ำคือกันนะครับมันอยู่หลักหน่วยน้ำคือกัน
จ้า จ้าโอ้จ้าจ้าจ้าเข้าใจแล้วบาดนี้ฝากหยังถึงพี่น้องนะคะโค้งสุดท้ายเฮาแล้ว
ก็ให้โชคดีทุกคนล่ะครับอยากให้โชคดีทุกคนนะครับเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเบิ่งเอาครับ
จ้า
พิจารณาเบิ่งนั่นล่ะที่ผมบอกทุกเที่ยงน่ะ
จ้าซื้อตัวใดก็ให้ถูกเนาะ
แต่ว่าไอ้เลขฝันนะครับผมฝันว่าผมเก็บเหรียญห้า
จ้า
เก็บเหรียญห้ามาก่อนแล้วก็เก็บเหรียญ10มาอีกแค่หลังเนี่ย
ไม่มันก็สิบ่0550ที่เก็บเหรียญหา
ก็จังหวัดนี่แหละครับผมบ่แม่นฝันเที่ยเดียวเด้อสาวบ้านนา
จ้า จ้า
ฝันสองสามเที่ยซ้อนเลยเด้อ
ค่ะ
เพราะผมเฮ็ดเลขแล้วผมเนี่ย มาฝันสองคืนซ้อน
จ้า
เนี่ยเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกฝันว่าได้ไปเก็บตังค์ได้อีก
บ่แน่เด้
ไปเก็บก็ไปเก็บได้เหรียญเก่านี่ละสองเหรียญนี่ละ
เหรียญห้าก็เหรียญ10นี่
แม่นครับ
ต่อยทิ้งไว้ในล่ะ05กับ01เนี่ยบ่แน่เด้
เกิดจังว่าผมว่ามันจะเป็น50 คือ50เพราะอะไรวะ
จ้าเอาซื้อตัวใดก็ให้ถือกันวางสั่นไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อ
ครับแต่ว่าผม ฝันสองคืนสามคืนเมื่อคืนมาฝันอีก
จ้า เอากันให้สุขให้มันก็บ่แน่เด้เพิ่นอาจสิให้สุขให้ลาภก็ได้เพราะว่าสายบุญเนาะเดินสายทำบุญตามวัดตามวา เทวดาเพิ่นอาจจะโปรดภัยก็ได้ เพิ่นย้านบ่ซื้อเพิ่นเลยมาย้ำน่ะหว่าเพิ่นย้านบ่ซื้อ
แม่นครับ แต่ว่าไปจับลูกปิงปองมันได้ 660 เนี่ยครับ
เอาอีกละ มันก็สิหลายตัวเอาเน้นๆ
แต่ ว่าผมว่าอยากบอกหลายมันขึ้นหลายแต่นะแต่ว่าอันนี้ไปจับลูกปิงปองที่วัดไอ้เนี่ยครับโอ้อยู่ไอ้ทางภาคใต้เป็นไหม
จ้า เดินสายทำบุญแต่เป็นเงินเป็นทองจ้าเอาสุดท้ายแล้วขอให้โชคให้มันลำลำรวยๆเด้อจ้าเด้อ
ครับเสียงโซ่กับเพิ่น ครับ ครับคือกันนะครับเด้อคือกันครับ
ค่ะ จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
FC พวกเขาก็ให้มันนั่นนะครับเด้อจัดไปโลด05
ค่ะ 05จัดเป็นหนักๆค่ะเอาขอบคุณค่ะรวยๆปังๆงวดนี้จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ